สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ถึงก็ เดินทางมาใกล้จะถึงน้องๆแล้วครับกำลังกลับ ไปหาคุณยายนะครับผม วันนี้ก็ เหนื่อยนิดนึงนะครับ ก็ไปเอาข้าวขึ้นยุ้งนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นยุ้งให้ด้วยนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปหาน้องๆครับตอนนี้ นี่ครับ ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดนึงครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับ ชีวิตบนป่า ครับก็เป็นชีวิตธรรมชาตินะครับ อยู่ในป่าอยู่ในธรรมชาตินะครับ ก็เป็นห่วงน้องๆนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าน้องๆ เป็นอยู่อย่างไรอยู่ก็ <coughs> ตอนนี้กินข้าวหรือยัง ก็สงสารนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับ ที่มาช่วยนะวันนี้ พอดีครับ ได้ พักเรียนกันก็ได้มาช่วยน้า เบาแรงอีกนิดนึง ภาพอาจจะสายไปนิดก็ขออภัยนะครับผม เพราะว่า ถนนก็ อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชม ก็ ลำบากนิดนึง ก็เป็นธรรมชาติครับเป็นวิถีธรรมชาติครับ นี่นะครับ สวยงามมากครับสวยงามมาก ถึงแล้วถึงแล้ว กว่าจะเสร็จนะครับผม ก็ นานมากพอสมควรครับวันนี้ ยอมรับว่าเหนื่อยครับแต่ใจไม่ยอมแพ้ครับ นี่ครับ ถึงแล้ว โอ้เห็นหนุ่มรอแล้ว ทองสุกยืนรอแล้วครับ นี่ครับ ก็ กลับมาจากหาคุณยายนะครับไปช่วยงานคุณยายนะครับก็มา หาน้องๆนะครับ น้องออย กำลังมาตัดหญ้า
กำลังโยนหญ้าให้ช้างครับ มาแต่โยนหญ้าให้ช้าง
ตัดหญ้าเพิ่งมาบ่
ครับ
ตายแล้ว
แล้วก็โยนแล้วก็โยนหญ้าให้ช้างหนึ่ง
เอาเลยไอเลย ไอล่ะ ไหน นายจะสำรวจดูว่าโยนจริงหรือเปล่า ครับ ไปดูครับ วันนี้ก็งานหนักกันครับผม ทั้งเกี่ยวข้าวทั้ง โอ้ น้องๆอยู่เฝ้าบ้านแม่วามิดา โอเคครับผ่านครับผม ครับวันนี้ก็ลำบากกันมากยากลำบากนะครับ ลำบากมากเลยครับวันนี้ กลับมาดึกครับวันนี้ ถึงกลับมาดึกครับ อ้าว โอเคครับ ผ่านครับ แม่น้อย หนูหนูล่ะ โอเคครับ ได้ยาก เอาแบบจัดหนักเลยครับ นี่ครับเลี้ยงช้างต้องรักช้างนะครับ เหลืออยู่ไม่น้อยนะครับพี่เลี้ยงครับ พี่เลี้ยงยังขาดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ คือว่าของแม่ แม่น้อยน่ะยังไม่มีไฟนะครับ พี่เลี้ยงยังบกพร่องนิดนึง
ครับ
ครับผมเชิญครับ วันนี้อาจจะกลับดึกนิดนึง ครับ เอาเป็นธรรมชาติเลยเอาเป็นเป็นธรรมชาติเลย นี่ครับ ตรงที่น้าบอกขาดว่า ขาดส่วนหนึ่งนี่คือตรงนี้ครับ ถูกต้องครับตรงนี้ อันนี้ก็สองทุ่มนะครับ พี่เลี้ยงกินข้าวยังครับ
ยังครับ
ไม่มี
ไม่ครับ
ครับ วันนี้ก็ภาพอาจจะสายไปนิดนะครับผมเพราะว่าวันนี้เอาแบบ ธรรมชาติเลยครับ แบบจูจาเลยครับแบบว่าพี่เลี้ยงตั้งตัวไม่ทันทั้งสองฝ่ายเลยครับผม อ่ะ พี่เลี้ยงจะบอกไปนะ ต่อไปนะครับ จุดไฟนะ ต้องให้ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ
ครับ
ทุ่มครึ่งนะครับต้องจุดไฟไฟไว้ก่อก่อไว้ก่อน นะครับ ถ้าน้ำไม่อยู่นะคือว่าทุ่มครึ่งนะเอาไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ประมาณสัก ห้าทุ่มนี่ กองไฟก็เริ่มจะอ่อนล้ากำลังก็ต้องมาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆครอบครัวพังพลานด้วยนะครับ สวัสดีครับ